สวัสดีครับ ผมโอ๊ต Advice kuchinarai นะครับ พี่สุนะครับ Advice พนมสารคามท้าผมมานะครับสำหรับ ice bucket challenge นะครับผมต้องบอกว่าผมรับคำท้าครับพี่สุครับ นี่นะครับ กระมังนี้นี่ใส่น้ำแข็งไปแล้วนะครับ จริงๆแล้วน้ำแข็งนี่ต้องบอกว่าเต็มถุงนี้เลยนะครับ ก็เทไปแล้วก็เหลืออยู่แค่นี้แหละนะครับ กระมังนี้ เลยนะครับ นี่ เห็นกันเลย นะฮะ โอ้เย็นนะฮะ เอาละครับ ผมขอเชิญพี่ๆนักกล้ามทั้งหลายครับ มายกกระมังให้ผมหน่อยครับ
ไป
ดูแล้วกันนะครับ ดูหุ่นแต่ละคนนะฮะที่จะมายกกระมังให้ผมนะฮะดูนะฮะ โอ้โหนะฮะ นี่คือต้องบอกว่าเป็นนักกล้ามทั้งนั้นนะฮะ ผมพร้อมแล้วครับพี่สุครับ เอาเลยฮะ
หนึ่งสองสาม
โอ้
อีกครับอีกครับ
มา ไม่ใช่
หนึ่ง
มันจะน้ำแข็งเวลาโดนหัวเนี่ย
บอกเลยครับบอกเลยครับ เป็นหวัดนะฮะเป็นหวัดนะฮะแต่รับคำท้านะครับ
อ้าวนับ
หนึ่งสอง สาม
ต้องบอกว่ามันหนาวมาก มันเย็นมาก เอาละฮะ ผมเสร็จแล้วนะฮะ ผ่านแล้วนะฮะ ผมขอท้าต่อนะครับ คนแรกเลยนะครับ พี่ปาวานนะครับ Advice ปัวที่น่านนะครับผม แล้วก็โต้นะครับแอดวันสมเด็จนะครับกาฬสินธุ์นะครับผม แล้วก็พี่ยุทธนะครับว่าที่แอดวันยางตลาดกาฬสินธุ์นะครับ
ป๊อป
แล้วก็ต่อด้วยนะครับ โค้กนะครับ ร้าน LR 777นะครับผมที่บัวขาวนะครับ คุณกล้าหรือไม่
พี่ป๊อป พี่ป๊อปเหรอ
ปั๊บด้วยนะครับ เมื่อกี้มีเสียงบอกมาบอกว่าท้าปั๊บด้วยนะครับปั๊บนะครับปั๊บ Advice สวรรณเขตที่ประเทศลาวนะครับ ฝากด้วยนะฮะคุณกล้าหรือไม่ครับ